ทุกคนเชื่อเรื่องดวงกันหรือเปล่าครับ บางที ดวงของเราเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้น บางคนอาจจะดวงดี บางคนอาจจะดวงไม่ดี โดยเกมที่ส่วนใหญ่ต้องใช้ดวงเนี่ยก็จะเป็นเกมพวก Genshin Impact ที่ จะต้องอสุ่มตัวนะครับ บางคนก็เปิดได้แต่ตัวไม่ดี บางคนก็เปิดโลเดียวออกเลยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเกมเกมนี้นะครับ Buckshot Roulette มันจะคล้ายๆกับ Russian Roulette นะครับผมเออ ก็คือเป็นปืนลูกโม่อะแล้วก็ยิงหัวตัวเองนะครับ ถ้า ดวงดีก็รอด ถ้าดวงไม่ดีก็เจอกระสุนจริงก็ตายนะครับ แต่เกมนี้เปลี่ยนจากปืนลูกโม่เป็นปืนลูกซองนั่นเองนะครับผม โดยเกมนี้มีชื่อว่า Buckshot Roulette นั่นเองนะครับผม อ่า โอเค ก็เดี๋ยว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกด start เลยนะครับ เกมนี้ เสียตังค์นะ เออ เกมนี้ไม่ได้โหลดฟรี โอเค เปิดมาเหมือนเราจะอยู่ในห้องน้ำกด W A S D ไม่ได้ ใช้เมาส์เหรอทำอะไรได้อะ อ๋อ อุ้ย เหมือนเราอยู่ใน เหมือนไนท์คลับอะไรอย่างงี้ปะแบบเหมือนบาร์อะไรเงี้ย โอ้โห อันนี้ไปประตู มีคนยืนดูดบุหรี่อยู่ด้วย โอเค อันนี้อะไร อุ้ย ผีเหรอ Please sign in อ๋อ ให้เราลงชื่อว่า คือถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมา เขาจะไม่รับผิดชอบอะไรประมาณเนี้ย ก็ K J แล้วก็ Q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  แล้วกันไป Enter นี่เรียบร้อย โอเค มีสามตานะ โดยตาที่สามเนี่ยเหมือนจะตาย แต่ตาแรกกับตาที่สองเนี่ยยังไม่ตาย โอเค มีกระสุนจริงหนึ่งนัด แล้วก็กระสุนกระสุนปลอมสองนัดนะครับ เรามีสองชีวิตนะ ดูจากด้านขวาได้ โอเค ให้เราเสี่ยงดวงเหรอ คือกระสุนจริงหนึ่งนัด ก็คือถ้ากระสุนจริงโดนเราเนี่ย คือยังไงก็ตาย อ๋อ คนนี้ชื่อ dealer นะ ที่เป็นคู่แข่งเราเนี่ย แต่โอกาสที่เป็นกระสุนได้มันก็เยอะกว่าไหมกระสุนปลอมเนี่ย อ่ะ เราลองเสี่ยงๆไป อืม รอด เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งนัด อ๋อ โอเค เราถ้าเป็นกระสุนปลอมเนี่ย เราก็สามารถ ถ้ายิงตัวเองอะแล้วเป็นกระสุนปลอม โอ้โห เต็มเต็ม นี่ ถ้าเป็นกระสุนปลอมแล้วเรายิงตัวเองเนี่ย คือเท่ากับว่าเราสามารถยิงได้อีกหนึ่งครั้ง โอเค เรียบร้อยนะครับ ตาแรกจบไป กระสุนปลอมสองกระสุนจริงสาม โอเค ผมว่าคราวนี้ผมน่าจะต้องยิงไอตัว dealer นะครับ เพราะว่า มองว่าโอกาสมันค่อนข้างมีมากกว่า เพราะว่ากระสุนจริงมันมีมากกว่า เพราะฉะนั้นไป อุ้ย ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว แย่ละ แย่ละ ไป ยิง อือหือ ยิงตัวเองไปก่อน โอเค ตอนนี้เราชนะแล้วนะครับ ยา เค จี คิว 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 วิน โอเค อะไรเนี่ย ตาที่สองนะครับ Let's make ให้มันสนุกขึ้นนะ ฮะ two item อ๋อ ให้หยิบไอเทมจากกล่องนี้มาสองชิ้น โอเค ได้กระป๋อง กระป๋องเบียร์ แล้วก็ได้แว่นขยาย โอเค แล้วมันทำอะไรได้บ้างอะ โอเค มีสี่ชีวิตนะ โอ้โห แม่งวัดกันเลยนี่หว่าไอ้ห่า ไม่ อันนี้อะไรอะ เช็ค อ๋อ ตรวจสอบได้ว่า ปั๊บ อ่า เพื่อนมึงไม่รอดเลยน้องชาย เมื่อกี้เป็นกระสุน เหมือนแว่นตาจะเป็นที่เช็คกระสุนนะครับว่า มันเป็นกระสุนจริงหรือเปล่า แต่เบียร์นี่ผมยังไม่แน่ใจ เฮ้ย มัน มันดูดบุหรี่วะ โอเค ดูทำอะไรได้ อ๋อ ดูดบุหรี่เป็นการเพิ่มเลือด โอเค อันนี้ก็ยิงตัวเองไงก็รอด โอเค เรียบร้อย โอเค pick item มาอีกสองชิ้น ได้กระป๋องเบียร์ อะไรอะ ก๊อตเหรอ คืออะไรอะ โอ้โห กระป๋องเบียร์สามอันเลย เอ้ย เมื่อกี้อะไรนะ อ๋อ ด้านสองจริงสอง เดี๋ยวเราลองใช้กระป๋องเบียร์ก่อนละกันนะครับ เขามีบุหรี่ก็คือเติมเลือดได้ แล้วส่วนไอ้กุญแจมือทำอะไรได้ อะ ลอง ลอง ลองกินเบียร์ไปก่อน โอเค ดื่มเบียร์ไป อ๋อ เป็นการคัดกระสุนออก อ๋อ ผมว่ายังไงก็ต้องจริงละ เออ อันเนี้ย เพราะว่าผมคัดด้านออกไง นี่ ว่าแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับที่ดวงเลย ดวงผมดีอะ เออ แค่นั้นแหละ แล้วเขาก็จะดูบุหรี่ โอเค โห บุหรี่เขาเยอะนะ เติมเลือดได้รัวๆเลย โอเค เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ ล็อก ล็อกแล้วไงอะ โอ้โห <laughs> มึงยิงตัวเองกับเพื่อนเหรอ อ๋อ นี่ไง มันทำให้เราไม่สามารถเล่นได้หนึ่งตา แล้วคือมึง โอ้โห ใช้ไอเทมมึงเปลืองมากเพื่อน ไอดิวเลอร์ โอเค เขาก็เพิ่มเลือดแม่ง โอ พี จังวะ ไอที่เติมเลือด โอเค ยิง โอเค รอดชิบหายแล้ว สวยแล้ว โอเค วิได้ นี่ไง ได้มีด มีดทำอะไรได้อะ มีด ด้านสองจริงสาม โอเค โอเค เดี๋ยวเราคัดกับคัดกระสุนออกก่อนจากลูกซอง ปั๊บ โอเคด้าน ผมว่ายังไงก็ต้องจริงละ มีดอันนี้ หั่น คืออะไรมีดทำอะไรได้ อ่ะ ลองยิงไปดูแล้วกัน มีดทำอะไรได้ อุ้ย อ๋อ โอเคทุกคน มีดเนี่ยก็คือจากตอนแรกอะ damage มันจะแค่ทีละหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเรามีใช้มีดเนี่ย มันจะเพิ่ม damage เป็นสอง เข้าใจปะ คือทำให้แรงเราทำ ยิงแรงขึ้น จาก damage หนึ่งเป็น damage สอง อ่ะ ยิง โอเค รอด อุ้ย ชิบหายละ เขาก็ใช้มีดเหมือนกันว่ะ เรียบร้อย ซัด โดน โอ้โห แย่ละ อันนี้งาน งานเข้าแล้วทุกคน โอเค แล้ว มันก็งอกขึ้นมาใหม่ โอเค dealer มึงโดนแน่ ใช่ป่ะ โอเค ชัดเจน ตอนนี้เรามีเลือดเท่ากันแล้วนะครับ โอเค หยิบได้อีกสองอัน ไปได้มีดสวย โอ้ย โอเค ได้ฮิวด้วย สวยเลยอันนี้ ด้านสามจริงสามวะ โอเค โอเค อันดับแรกเราเติมเลือดกันก่อนเลย หน่วยบุรี โอเค แล้วเราคัดกระสุนออกก่อน ถ้าเป็นกระสุนจริงขึ้นมานะ ชิบหายอะ โอเค เป็นกระสุนด้านว่ะ แต่ผมยังไม่อยากเสี่ยงอะ ผมยิงไว้ก่อนดีกว่า อืม โอ้โห โอเค สวยเลยทุกคน ตอนนี้เขาเหลือนะ เขาเหลือนั่นสุดท้ายละ โอเค เขาจะคัดกระสุนออก โอเค โอ้โห ชิบ ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ยังไงก็เป็นกระสุนจริงแน่นอนนะตอนเนี้ย เอ้า เอ้า อ้าว ไอ้น้อง มันเป็นกระสุนด้านว่ะ อ่ะ ผมลองยิงก่อน ผมยังไม่อยากเสี่ยงอะ เรียบร้อย โอเค เขาตายแล้วนะครับ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ หรือดวงผมดีวะ คือถ้าดวงดีเนี่ยก็รอดนะ มัน มันขึ้นอยู่กับดวงเกมเนี้ย โอเค ตาสุดท้ายนะครับ last shutdown อ๋อ ก็คือ อ๋อ ก็คือเหมือนแบบ คือถ้า ถ้า ถ้าตานี้ถ้าตายแล้วก็คือตายเลยว่างี้เหรอ โอเค เฮ้ย เครื่องอะไรอ่ะ โอเค ให้กดเลขเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อุ้ย เอามีดมาตัดกระแสไฟฟ้าทำไมอ่ะ โอเค four item อ๋อ จากตอนแรกหยิบได้สองอันนี้หยิบได้สี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ อ๋อ นี่ไง เห็นไหมไอ้ด้าน โอ้โห กินเบียร์ก่อน โอเค ขัดจริง ยังไงมึงต้องโดนน่ะ ก็บอกไว้ก่อน ถ้าเป็นด้านขึ้นมานะ อ่า ชิบหาย ชิบหายละ ชิบหายแล้ว โอ้ย กูโดน โอ้ย โอเค หายไปหนึ่ง อ๋อ ไอไฟฟ้า ไอไฟฟ้าที่มันแบบสองอันสุดท้ายอ่ะ ก็คือเหมือนว่า คือถ้าถึงซอนสุดท้ายนั้นแล้วก็คือแบบ เอ่อ ตายจริงๆ อะไรอย่างงี้ป่ะ โอ้โห แล้วแต่ละอย่างที่ได้มา โอ้โห เกลือทั้งนั้นเลย อะไรอ่ะ ด้าน อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองไม่ทัน ด้านเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมเติมเลือดก่อน เราดูดบุหรี่ไปก่อน โอเค แล้วผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร เป็นกระสุนด้านนะ เออ โอเค เราเอาออก หนึ่ง ปั๊บ เนื่องจากว่าไอ้กุญแจเรามีเยอะ เพราะฉะนั้น เอาไปเลยน้อง โอเค แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่ง โป้ง โอ้โห ยังไงมันต้องโดนสักรอบนึงอ่ะ เออ นี่ นี่ ยังไงก็ต้องโดนสักรอบนึงอ่ะ เออ หนึ่งนัด เฮ้ย แต่เขาก็มีบุหรี่อยู่ดีอ่ะ ก็เติมได้อยู่ดี เอ้า หายปั๊บ ดูว่าไง กินเบียร์ กระสุนด้านแน่นอน โอเค ว่าละ แม่งล็อกกูเลย ชิบหายแล้ว อ่ะ แล้วแม่งแดกเบียร์ไปอีก อ่ะ เรียบร้อย เอากระสุนจริงออก ดูดบุหรี่ต่อ โอเค เป็นการเพิ่มเลือด โอเค แล้วแม่งหันมาทางกูแน่นอน อ้าว โอ้ เรียบร้อย ยิงตัวเอง ไอ้สัตว์โดน โอเค เป็นการ skip turn โอเค ใช้แว่นขยายดู อ่า แล้ว ยิงกูแน่นอน อ้าว โอเค อันนี้ยังไงก็รอด เพราะเขาน่าจะดูมาแล้ว โอเค ชิปหายละ อืม กูว่าละ หายไปหนึ่งว่ะ ตอนนี้เลือดเท่ากันละ คือผมอยากได้มีดมากตอนเนี้ย โอเค มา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  กุญแจอีกหนึ่ง บุหรี่หนึ่งสอง มีด โอเค โอเค มีดสอง โอเค สยองขวัญเลย ได้ โอ้โห ด้านสามจริงสอง ถ้าคัดมาแล้วเป็นกระสุนจริงนะ กูบอกไว้ก่อน ผมจะลองคัดดูก่อนแล้วกัน เสี่ยงดวงไป ปั๊บ โอ้โห แม่งเอ้ย ผมเติมไปก่อน ผมเติมก่อน โอเค เติมเลือดก่อน ตามนั้น ผมยังไม่กล้าใช้มีดอะประเด็นอะ เพราะว่ามีดเรามีก็ โอ้โห เรียบร้อย ไอสัตว์โดน ไอ้เหี้ย จริงๆน่าจะใช้กุญแจนะ เพราะว่า อ่า แล้วล็อกกูชิบหายละ อ่า ผมว่าลูกจริงเนี่ย อันนี้ยังไงก็ลูกจริง ผมว่านะ ดูจากทรง เรียบร้อย ไอ้เหี้ย เรียบร้อย ไอ้สัตว์ กูว่าละ ตอนนี้ก็เหลือ ผมคัดไปหนึ่ง คัดลูกด้านไปหนึ่ง ก็เหลือลูกจริงหนึ่ง ลูกด้านหนึ่ง ถูกไหม โอเค ยิง โอเค แล้วกูชิบหายละ อ๋อ โอเค หมดแล้ว ผม อุ้ย มีดสวย อ้าว เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว โอเค โอ้โห มีโอกาสเป็นลูกจริงเยอะมาก ตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นผมใช้ท่าไม้ตายของผมเลยละกัน ที่เรียนมาจากตำนานวัดเส้าหลิน โอเค ผมล็อกใช่ไหม แล้วผมเติมก่อนเลย อ่า อันนี้เติมเลือดก่อนนะครับ โอเค แล้วผมหั่น ผมหั่นเลย ผมหั่นเลย ปั๊บ ถูกไหม คือมีโอกาสลูกจริงเยอะมากนะ ตอนเนี้ย โอเค ยิงไปก่อน โป้ง เรียบร้อย ไอสัตว์ โดนกู นี่ โอเค ฮ่า โดนล็อกต่อ อันนี้อะไรอะ Are you ready? คุณพร้อมไหม โอเค โดนตัดไฟฟ้าไปเรียบร้อย ตอนนี้คือ ถ้าผมยิงนัดสุดท้ายยังไงเขาก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นมา ไปเลยน้อง อืม เรียบร้อย ไอสัตว์โดน เฮ้ย มันชิวจังวะ โอเค ตาย ผมชนะนะครับ อะไรนะ ผมได้อะไร โอ้ย คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ากระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินถูกไหม <gasps> โอ้โห นี่ถ้าแบบของชีวิตจริงนี่ผมรวยไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เงินอย่างเยอะ โอเค โอ้ เรียบร้อย จบนะครับ อืม อันนี้อะไรอ่ะ โอเค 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 รวมทั้งหมด หกหมื่น โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ